สวัสดีครับ ก็ในคลิปนี้นะครับเราจะมาเก็บสีนะครับผมงานประตูไม้ของบ้านเรากันนะครับ ทีนี้ทำไมเราจะต้องเก็บก็ประตูไม้ของบ้านเรานะครับ เราสั่งซื้อเนี่ยมาจากใน Facebook Fanpage นะครับ ซึ่งเป็นประตูแบบประกอบสำเร็จนะครับ ประตูประกอบสำเร็จก็หมายความว่าเป็นประตูเนี่ยที่เขาทำการประกอบวงกบกับบานประตูเนี่ยมาให้เรียบร้อยแล้ว สามารถที่จะนำมาติดตั้งที่หน้างานได้เลย ทีนี้เนี่ยตอนที่มันติดตั้งหน้างานนะครับผมเนื่องจากว่าเราเนี่ยสั่งเจ้าตัวมือจับที่เป็นไม้เนี่ยมาด้วยนะครับผมนั่นก็หมายความว่าเราจะต้องติดเจ้าตัวมือจับประตูนะครับผมกับบานประตูเนี่ยเข้าไปนะครับ โดยเนี่ยการที่ติดนะครับผมเราจะใช้การยิงสกรูเข้าไปนะครับ แล้วให้หัวน็อตเนี่ยมันจมลงไปครับ ซึ่งก็หมายความว่านะครับผมถึงแม้เนี่ยเราจะซื้อประตูสำเร็จที่เขาประกอบมาแล้วเนี่ยแต่ว่าการที่เราจะต้องใส่มือจับหรือว่าประกอบประตูเข้าไปหน้างานเนี่ยมันก็ต้องมีส่วนที่จะต้องเก็บสีอยู่ดีนะฮะหรือว่าบางครั้งนะครับผมการที่ขนส่งเนี่ยเจ้าตัวประตูไม้เนี่ยบานใหญ่ๆมานะครับผมอาจจะมีจุดที่เสียหายหรือเป็นรอยเนี่ยจากการขนส่งได้นะครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ต้องมาทำการเก็บสีอยู่ดีครับซึ่งการเก็บสีบานประตูนี้เนี่ยจะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปชมพร้อมกันนะครับ
ก็นี่นะครับรูจากการยึดต่างๆนะครับ ตรงนี้เนี่ยเราก็จะ ทำการ ตัดแต่งให้มันเรียบร้อยก่อนนะครับพวกนี้ก็คือใช้เกรียงหรือว่าใช้กระดาษทรายอะไรก็ได้นะครับ ขัดหลังจากนั้นเนี่ยเราจะใช้เจ้าตัวบอสซี่ครับนี่เราจะใช้เจ้าตัวบอสซี่ตัวนี้นะครับผมในการโป๊นะครับผมเป็นเคมีผสมเสร็จนะครับสำหรับโป๊เฟอร์นิเจอร์ไม้โดยเฉพาะ โดยเขาจะมีทั้งหมดเนี่ยอยู่หลากหลายสีนะครับเราก็พยายามเลือกสีที่ใกล้เคียงกับเจ้าตัวบานประตูของเรานะครับหรือว่าชิ้นงานของเรานะครับเพื่อให้เวลาที่เราทำสีทีหลังเนี่ยมันจะได้ไม่ต้องทำหลายรอบมากนะครับสำหรับเจ้าตัวนี้ก็เป็นเคมีผสมเสร็จนะครับผม เปิดมาเนื้อมันก็จะเป็นแบบนี้นะครับเป็นเหมือนช็อกโกแลตนูเทลล่าเลยนะฮะอ่ะเขาจะมีเกรียงพลาสติกมาให้อันหนึงนะครับผมแต่ว่าการใช้งานจริงนะครับปรากฏว่าเกรียงพลาสติกเนี่ยใช้งานยากมากนะครับผมผมแนะนำเนี่ยให้คุณซื้อเกรียงเหล็กแบบนี้มานะครับผมสักหนึ่งอันนะมันจะใช้งานได้ง่ายขึ้นครับนี่นะครับเราก็ควักไปไม่ต้องเยอะนะครับตรงนี้อ่าก็ประมาณปลายๆอย่างนี้ก็พอนะครับแล้วก็ทำการป้ายครับปืบป้ายเข้าไปแล้วก็แต่งให้เรียบครับตรงนี้พอดีว่าจับมือเดียวอาจจะไม่ถนัดนะครับปืบพยายามใช้เกรียงนะครับผมปาดให้ชิ้นงานเนี่ยมัน ชิดกับชิ้นงานเดิมมากที่สุดนะครับผมก็เลยแนะนำให้เป็นเกรียงเหล็กนะครับผมเพราะว่าในการปาดเก็บเนี่ยมันจะทำงานได้ง่ายกว่านะครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาที่เราแต่งสีนะครับผมพวกนี้เนี่ยเราจะได้แต่งง่ายๆนะครับตรงนี้ก็เลยแนะนำให้ใช้เจ้าตัวเกรียงเหล็กนะครับในการปาดมันจะได้ทำงานง่ายนะครับหรือว่าบางคนนะครับผมก็กลัวว่าเฮ้ยเนี่ยตรงเนี้ยมันเลอะนะครับผมพอมันใกล้ๆแห้งนะครับผมเขาจะใช้เจ้าตัวผ้าชุบน้ำนะครับในการเช็ดเนี่ยเวลาที่เราเก็บชิ้นงานเนี่ยมันจะได้ เก็บเนี่ยเฉพาะตรงส่วนที่เราโป๊จริงๆนะครับผมเดี๋ยวเราผมจะลองเช็ดให้ดู ก็จุดที่เราโป๊นะครับผมถ้าเกิดว่าเรามองว่าสัมผัสไปเนี่ยแล้วเรารู้สึกว่าเอ้ยผิวมันยังไม่ค่อยเรียบเท่าไหร่นะครับเราสามารถที่จะใช้กระดาษทรายเนี่ยทำการลูบนะครับผมเพื่อขัดเนี่ยให้มันเรียบได้นะครับนี่นี่นะครับมันก็จะเรียบเนียนอย่างนี้นะครับแล้วก็พร้อมเนี่ยให้ทาสีทับได้เลยส่วนอันนี้เป็นสีที่เราใช้นะครับผมก็คือเป็นของยี่ห้อ อาร์ ที บี นะครับเราเนี่ยเอาเจ้าตัวชิ้นงานของเราเนี่ยไปเทียบสีนะครับซึ่งก็มันไม่ได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับแต่ว่าค่อนข้างใกล้เคียงที่สุดแล้วนะครับซึ่งเขาบอกว่าถ้าเราทาไปเนี่ยแล้วสีเนี่ยอ่อนกว่านะครับผมเขาแนะนำว่าให้ทาซ้ำอัพรอบได้นะครับผมก็คือสีเนี่ยมันจะเข้มขึ้นนะครับตามรอบที่เราทาเข้าไปนั่นเองก็สีสีตัวนี้นะครับผมจะเป็นสีที่แบบผสมเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับก็ก่อนใช้งานนะครับก็แนะนำให้ทำการคนก่อนนะครับอ๋อลืมบอกไปสูตรนี้เป็นสูตรน้ำนะครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะไม่มีกลิ่นที่รุนแรงนะตอนทาเนี่ยก็ไม่ต้องแปลกใจนะครับสีที่เรามีเนี่ยคือถ้าดูอ่ะในกล้องอาจจะไม่เห็นนะครับมันจะออกม่วงๆก่อนนะครับผมในกล้องเนี่ยไม่ไม่เห็นนะครับแต่ว่าพอมันแห้งแล้วเนี่ยมันจะกลายเป็นชิ้นงานของเราอ่ะก็แปรงที่เราใช้นะครับผมก็เป็นแปรงสำหรับทาวานิชนะครับผมหรือว่าพูดง่ายๆคือเป็นแปรงกระต่ายนะครับแต่ว่าปัจจุบันได้เป็นเคาะเกือบหมดแล้วนะครับนี่นะครับเก็บแล้วก็อาจจะมีตรงหัวน็อตนิดหน่อยนะครับที่สีมันยังเฟดต่างกันนิดหน่อยอยู่นะฮะแต่ว่าถือว่านี่ก็โอเคที่สุดที่ทำได้แล้วก็ในบางครั้งนะครับสีที่เราเก็บเนี่ยมันอาจจะมีความเข้มนะฮะมากกว่าจุดที่เราไม่ได้เก็บสีนะครับผมเพราะว่าเราเนี่ยเจ้าตัวการที่เราโป๊ไปเนี่ยเราต้องซ้ำรอบมันเยอะนะครับก็เลยทำให้สีเนี่ยมันอาจจะเข้มกว่าบ้างนะครับก็ในบางครั้งนะครับเนี่ยอันนี้เนี่ยเราอาจจะต้องทาเก็บเนี่ยเกือบทั้งบานนะครับก็คือเหมือนกับว่าทาสีเนี่ยทับลงไปกับสีเดิมเนี่ยทั้งบานไปเลยนะครับเพื่อให้สีเนี่ยมันมากที่สุดนะครับเท่าที่เป็นไปได้โอเคนี่เราก็เก็บงานเรียบร้อยนะครับนี่ก็จะสีเนี่ยค่อนข้างเกินนะครับผมก็จริงๆแล้วเนี่ยเนื่องจากว่าเราเนี่ยทาทับสีเดิมไปนะครับจริงๆแล้วควรจะขัดสีให้เรียบร้อยก่อนนะครับวันนี้เนี่ยก็ต้องมาลุ้นกันนะครับผมว่าสีตัวนี้เนี่ยมันจะอยู่เอาได้หรือเปล่านะครับนะนี่คือ finishing ทั้งหมดนะครับผมของบานประตูของเรา
โอเคครับ ก็จะเห็นว่าเทคโนโลยีหรือว่านวัตกรรมสมัยนี้นะครับผมเกี่ยวกับสีย้อมไม้เนี่ยมันก็เป็นสิ่งที่ค่อนข้างมหัศจรรย์นะครับ แล้วก็ทำให้เราเนี่ยสามารถที่จะทำงานง่ายขึ้นครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับ ในการเก็บงานครับ เนื่องจากว่าเป็นการเติมสีเนี่ยเข้าไปทีหลังครับ สีที่ได้มานะครับผมก็อาจจะไม่เหมือนกับสีเดิมทั้งหมดนะครับผมมันก็เลยทำให้เราเนี่ยอาจจะต้องทาทับนะครับผมทั้งบานประตู ซึ่งผลก็คือทำให้บานประตูของเราเนี่ยมันมีสีที่มันเข้มขึ้นกว่าเดิมครับแต่ถ้าเกิดว่าใครเนี่ยไม่ได้มายตรงนี้นะครับผมก็สามารถที่จะเก็บงานอย่างที่ผมเก็บเนี่ยได้ด้วยตนเองได้ครับก็โอเคยังไงก็ขอบคุณมากนะครับสำหรับคลิปนี้ฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจกันด้วยแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าขอบคุณนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ